สวัสดีครับ
อ่ะวันนี้วันนี้ถึงวันถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วค่ะ
ครับ ใช่ครับ รอทุกคนน่าจะรอมานานกับคอนเสิร์ตคู่ครั้งที่สองของเราครับ
ใช่
เป็น ZeeNuNew Second Concert Crazy in Love ในวันนี้นะครับ เราไปเป็นธีมคอนเซ็ปต์ Crazy in Love
ใช่
อ่ะแล้วระดับความ crazy มันถึงไหนคะ พอจะวันจริงแล้วเนี่ยอีกไม่กี่ชั่วโมงจะขึ้น
โอ้โห
วันนี้วันจริงแล้ว
โชว์ละ
วันนี้วันจริงแล้วฮะ
ด้วยครับ อีกไม่กี่ชั่วโมงจะโชว์แล้ว
เออความระดับความ crazy มันถึงไหนละ เพราะว่า crazy มาตลอดปีแล้ว
เออ
โอ้ ย
อุ๊ยเรามองหน้าเลย
หมายถึงว่าวิ่งงานเยอะเหรอ
มองหน้าด้วยกัน
ก็ตั้งแต่เมื่อวานที่รันทู เสื้อผ้าหนูเซอร์ไพรส์หลายชุดมากสำหรับผมเพราะว่าบางชุดก็ยังไม่เห็น แล้วเห็นแบบว่าหันหลังมาวู้อย่างนี้เลยเหรอ
คือมัน คอนเซปต์ Crazy in Love ใช่ครับ แต่ว่าที่จะเซอร์ไพรส์ทุกคนมันไม่ได้มีแค่แบบในคอนเซปต์ คือมันมีเรื่องโชว์ เรื่องเสื้อผ้า เรื่องเพลงด้วย
ใช่
ใช่ ครั้งนี้ทุกคนน่าจะแบบ แตกตื่นอยู่เหมือนกันครับ สำหรับผม
อ่ะเมื่อกี้พี่ซีพูดไปแล้วว่า เสื้อผ้าหนูคือ เกินเรื่องไปมากลอง spoil ซิว่า เสื้อผ้าหนูมันระดับไหนคอนเนี้ย
มันก็
เหมือนคนที่ไม่มีตังค์ซื้อเสื้อผ้า เสื้อผ้าน้อยชิ้น
เออ
บางทีก็รู้สึกว่าเออแบบรับโทรศัพท์ด้วยนะฮะฮัลโหลสวัสดีครับอ๋อไม่ใช่
อย่าไปแซวพี่
ครับผมก็เสื้อผ้าแบบว่าน้อยชิ้นฮะ ไม่ก็เป็นเสื้อผ้าแบบขาดหลุดลุ่ยนิดนึง
เฮ้ยนิดเดียวเหรอ
เออ เอาเอาจริงเหรอก็มีนิด
จะบอกว่าครั้งเนี้ยที่สุดเท่าที่ผมเคยแต่งมาแล้วในทุกงานทุกคอนเสิร์ต
จริง
จริงเหรอ
เลยครับใช่
แต่ถ้าหนูชอบก็โอเค
เออ
ก็ลุยกัน
ก็ลองดูลองดูลองแบบลองหลายๆแบบบ้าง
ใช่จริงๆเสื้อผ้าผมก็ไม่ต่างอะไรจากหนูมากแต่ผมบอกว่า
อืม
เออขอเพิ่มชิ้นตรงนี้เพิ่มขึ้นได้ไหม หรือเอาเป็นซีทูได้ไหมมันเย็นผมคนขี้หนาว
มันเย็น
เออแอร์แอร์อิมแพคมันเย็น
อ่
เออ
เออ
า
ไม่เป็นไรค่ะมันธีม crazy
ไม่แน่หรอกค่ะตอนเต้นอาจจะร้อนก็ได้
ธีม crazy ถึงมันหนาวแค่ไหนเราก็จะอบอุ่นได้
ที่เคซี่ไง
มี
เอา
เออ
วิธีมีวิธี
จริงเหรอ มีวิธี
อ่า
อ่า
ก็คือเอาเอาตัวอยู่ที่ไฮโล
โอ้โห
ปุ๊บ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 
ไม่ใช่
มันมีวิธีใช่ไหมหนู
ไม่ใช่
มีครับเดี๋ยวจะได้เห็นในคอนด้วย
เออ
ว้
อ๋อ
มันเป็นวิธีเพิ่มความอบอุ่นให้ตัวเอง
าว
เออเพราะว่าเห็น
เดี๋ยวนะ
ฮะ
เพิ่มความอบอุ่นให้ตัวเองแต่ให้คนข้างๆ
ก็เพิ่มให้ตัวเองไง
เออ
เอาก็จริงก็ได้
อ้าว
เดี๋ยวก่อนเพิ่มให้ตัวเองไปหาจากทางไหนก่อน
อ่ะ
อะไรนะครับ
เพิ่มให้ตัวเองไปหาจากทางไหนก่อน
จากข้างๆนี่แหละครับ
เออ
อ่า
การฝึกซ้อมก็หนักหน่วงเหมือนกันใช่ไหมคะแชร์ให้ฟังหน่อยได้ไหม
เออใช่ครับซ้อมซ้อมเยอะเลยแบบว่าครั้งนี้ แบบอยากจะใส่ให้มัน สุดเหมือนกันใช่ครับแต่ในอนาคตถ้าจัดอีกก็ต้องสุดอีกแต่ครั้งนี้ก็สุดสำหรับครั้งนี้แล้วครับซึ่งเต็ม
เออสุดคือสุด
สุดแบบ เต้นแบบ สุดแล้วก็มีสิ่งที่ไม่เคยทำหลายอย่างด้วยที่จะได้มาทำในครั้งนี้คอนนี้ครั้งแรก
เห็นบอกว่าท่าเต้นก็คือมีแบบอืม
ถ้าเต้นอ๋อถ้าเต้นเลิศ
อืมแบบว่า
ผมมาตื่นเต้นมากเมื่อกี้ตอนทำไปใน feed ถ่ายรูปแบบทุกคนผมก็บอกเฮียว่าอยากเห็น
เออ
react คนตอนเห็นเพลงนั้นเพลงนี้หรือว่าชุดผมอย่างเงี้ย มันจะต้องแบบ
ว้าว
เอางี้พี่ซี
ผมยังตกใจอ่ะ
ท่าเต้นกับชุดนูนิวถ้าให้ออกท่าทางมันขนาดไหน
เออ
เอาแค่เอาแค่ react เอาแค่ react
ใช่โอ้โหมันมีหลายเลเวลมากอะเอาเลเวลขั้นสุดท้ายแล้วกัน
ขั้นสุดท้ายเลยเหรอ
ขั้นสุดท้ายผมต้นผม
อะไรคือชุดไหนอะ
อ่ะเมื่อวานรันทูวงหันมา
อ่าอ่าตอนเห็น
หันมาปุ๊บ มีชุดนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยเออ
อ่า
แสดงว่าแอบไว้เหรอ
เออแต่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า
นี่คือแค่ชุด
หนูจะไป
อ่า
add on อะไรเพิ่มหรือ ตัดแต่งเองหรือเปล่า
เฮ้ย
อืม
มีเพิ่มจากนั้นไหมคะ หนูมีเพิ่มจากนั้นไหมลูก
เอออาจเออชุดที่เฮียเห็นจริงๆแล้วอาจจะอาจจะน้อยชิ้นไปหน่อยครับอาจจะเพิ่มเข้ามานิดนึง
อ๋อ อ่า
เพราะว่าน้อยเกินก็เขิน
อะไร react ล่ะคะถ้าเป็นของเฮียล่ะคะ
ถ้าของเฮียเหรอ
เออชุด
โอ้หนู
เฮีย
หรือโชว์อะไรที่แบบ
หนูหนูเคย react ชุดเฮียด้วยเหรอ
ของเฮียเขา
เอางั้นเป็นโชว์เฮียก็ได้
โชว์ของเฮียเหรอ
เออ
หนูน่าจะตกใจในครั้งนี้น่าจะเห็นพุงผมฮะอย่างที่บอกเซอร์ไพรส์มากตอน
ถ้าคนเห็นจะต้องยังไง
ไม่ไม่มี
fitting
เออ
เออ
หุ่นยังดีอยู่
เออ
เออ
ดูดีๆ
ก็มีนิดนึง
ก็จริง
เออ
ฮะ
โชว์ของเฮียก็จึ้งเหมือนกันคือเราจะมีโชว์เดี่ยวที่จึ้งๆของแต่ละคนด้วยครับ
อ่ะ
ครับ
โชว์คู่ก็จึ้งเหมือนกันโชว์เดี่ยวเฮียก็แบบ โอ้ย
ขอ react ท่าทาง
ใน react react ไง react ไง
เราไม่ต้องพูดออกมาก็ได้ลูก
เปียก
ว้าย
ฮะ
เปียกเลยเหรอ
เหงื่อท่วม
เนี่ย
อืมอาจจะ
ตัว
อ่า
เหงื่อเหงื่อเต้นเยอะเต้นแรง
อ่า Impact ไม่เย็นไง Crazy มันเพิ่มความร้อน
อ๋อ
อ๋อ
อ่ะแล้วความ crazy ท่าเต้น
เอาละเอาละเอาละ
crazy ของคุณสองคนล่ะคะ react จากแฟนๆจะต้องเป็นแบบไหนอ่ะ
หลังจากที่ทุกคนได้ดู เอ็ม วี Heartquake ของเรา
อ่า
ใน เอ็ม วี มันมันดู
โอ้โห เบาไปเลยครับ
โอ้
เออเบาไปเลย แต่ทุกคนดูชอบนะฮะก็ดีใจ
อืม
เดี๋ยววันนี้ก็ได้เห็นแน่นอนเพราะว่าภาพแบบเต็มเป็นยังไงอันนี้มีตัดแบบชึบชับชับชึบอ่า
อืมไม่รู้ทุกคนฝึกร้องมาหรือยังครับ
เราลองฟัง
อันนี้ชิ้นนี้คือร้องร้องเป็นแล้วใช่ไหมครับ
โอ้ยร้องได้แล้วเหรอครับวันนี้
ได้ได้ใครร้องได้
วันนี้ตอนร้องอ่ะต้องได้ยินเสียงทุกคนช่วยร้องด้วย เพลง Heartbreak
อยากให้เขาช่วยเราเท่าไหนบอกไปเลยเราบอกไปเลยให้พร้อมเพรียงกัน
ท่อนโซโล่ครับ ท่อนโซโล่ที่ไม่มีเสียงร้องมีแต่เสียงดนตรี
เอ้า ไม่ได้ดนตรีได้ยังไง
อ๋อ
นั่นนี่
มันก็มีเสียงเราอยู่นะคอนโซล
นั่นนี่ แล้วถ้าแล้วถ้าลงก้มเก็บของเก็บของลงเก็บของอะไรจะ
บีมี
อ๋อ
ได้เห็นไหมคะ
มันมียิ่งกว่าท่านั้นอีกครับ
ว้าว
มันเยอะเลยวันนี้
เชอรี่อะไรพวกนี้มาไหม
เห็นไหมล่ะฮะอย่างที่ผมบอกฮะไม่ให้ผมปวดหลังปวดเข่าได้ไงแต่ละทุ่งแต่ละท่า ปกติเต้นอยู่ส่วนบนไง เดี๋ยวนี้เต้นส่วนล่างด้วยอ่ะ
อ๋อ
ส่วนบนนี้ไม่พอนะล่างนี้ไม่พอล่างลงภาคพื้นดินอีกเงี้ยโอ้โห
เออ
ล้มลุกคลุกคลานกันว่าเล่น
อ่ะ
นึกนึกว่าแบบมีอุ้มมีอุ้มเหวี่ยงอะไรพวกนี้ด้วย
โอ้เหวี่ยง
ผมอยาก ผมอยากโดนเบี่ยง
เหวี่ยงคือเหวี่ยงไปเลย
หนูเบี่ยงไปหาแบบคนดูเลย ให้คนดูว่า
อ่ะ
คนดูครับ
คือเท่าที่ฟิตซ้อมมานี่คือแบบ อีกไม่กี่ชั่วโมงนี่คิดว่าพร้อมแค่ไหน
อืม
จากที่คิดว่าพอเมื่อวานมาวันนี้แบบรู้สึกมันหายไปเยอะเหมือนกันเพราะว่าตื่นเต้น ตื่นเต้นเรารู้สึกกดดันนะฮะ
เมื่อวานตอนรันเมื่อวานตอนรันถ้าผมให้คะแนนตัวเองนะผมให้เก้าสิบเลย
โอ
เมื่อวานรู้สึก้ว่าตอนรันทำได้ดีเลยครับ
ใช่
ก็วันนี้ก็หวังว่าจะทำได้ดีเหมือนเมื่อวานหรือมันต้องดีกว่าด้วย
ร้อยไปเลย
อืม
ใช่
พร้อม
บอกห้าชั่วโมงบอกคอนห้าชั่วโมง
ห้าชั่วโมงถ้าไม่พูดเพลินอาจจะไม่ถึง
ขอบคุณนะ ที่หนูบอกว่าถ้าเฮียไม่พูดมากจะไม่ถึง
ไม่หนูด้วยคือขี้เมาอ่ะครับอยากคุยกับทุกคนชอบคุยกับทุกคนไงแบบชอบมี
เออ
react กับแฟนๆที่อยู่แบบดูด้วยกลัวเขาเบื่อไม่อยากจะชวนเขาคุยครับก็ได้
งั้นงั้นต่อไปเรา ลดเพลง
แล้ว
แล้ว
ลดเพลง
คุย
คุย
ครึ่งหนึ่งแล้วคุยครึ่งหนึ่ง
ทอล์กโชว์ทอล์กโชว์
เออคือทอล์กโชว์ไหมลูก
เป็น ทอล์กโชว์คอนเสิร์ต
ทอล์กโชว์คอนเสิร์ต
เออ
แขกรับเชิญล่ะแขกรับเชิญล่ะ
แขกรับ
น่าจะเป็นพี่ๆสื่อทุกคน
สองสอง
อ่ะพี่อะถามพี่ซีพี่ซีมาหลายรอบแล้วพี่อยากให้นุนิว spoil แขกรับเชิญนิดนึงเพราะเขาบอกว่าเป็นเสาหลัก T-Pop
อ๋อ
เขาหลอกอันนี้เขาหลอกถามคุณอีกแล้วนะ
เออ เออ
พี่ซี
เนี่ยเราถามอยู่วันนั้นก็หลอกถามดีที่มีสติ
อะไรนะเรามีเหรอ
มันแบบ เขาตะล่อมคำถามมาเรื่อยๆหนูเขาตะล่อมคำถามมาเรื่อย
พี่ซีมีสติเหรอ
อ่ะ
แล้วยิงมาเรื่อย
เขาบอกว่าพี่ซีบอกว่าเอามาสู้กับนุนิวได้
สู้ได้ครับ
เออสู้ได้ในระดับไหนนะคะลูก
สู้ได้ในระดับไหนหรอ คือ มาเป็นทีมเดียวกันด้วยแล้วก็ มาเป็นแบบ คือเขาเลิศกว่าผมอีก
เออ
มาครบห้าคนไหมคะ
เอ๊ะ
แรงมากเออนี่อะไรอยู่
แต่ห้าคนมันก็มีหลายวงนะ
อ๋อแปลว่ามีห้าคนแน่
ห้าคนแต่ละวงละคนอย่าง
อันนี้คน
ถ้าพูดขนาดนี้น่าจะรู้แล้วแหละ
นี้เลย
อาจจะไม่ใช่ก็ได้
เอลติกันเนาะ
ๆเอ อ
โอเค
อาจจะเปลี่ยนก็ได้
เอลติก็ห้าคนนะพี่จอง
คือ เกสก็มีทางที่เป็นคนเดียวท่านเดียวแล้วก็มีหลายท่าน
อ่า
อยู่ในอยู่ในโชว์ใช่ครับมีมีมี
ใช่
guest แบบ หลายเซต เออหลายท่านเลยแหละครับเยอะเป็นสิบเลยครับ
หลาย part หลาย part
แสดงว่าหลาย part ก็คือแต่ละ part ก็แตกต่างกันเลย
ใช่ครับแล้วก็คือไม่ได้มี
ใช่
guest แค่แบบมาร้องมาเต้นอาจจะมาทำอย่างอื่นที่แบบ
วิ
เอ๊ะ
มันสนุก
อ่า
ทำอะไรอ่ะ
อันนั้นมันสนุกมาก
อันนั้นจะตัวเครียดเลย
เออเอ้ย
สำหรับตัวเนี้ย
มันสนุกมากแต่เฮียก็จะรับบทหนักนิดนึง
อ๋อ
ใช่เฮียต้องแบก
บอกว่ามีการละครนะ
ด้วยครับ
เออ
อาจจะไม่ใช่ก็ได้ครับทำอย่างอื่น
เพราะว่ามันมีแบบว่าคนแฟนๆเดาเกสรับเชิญมาเยอะเหมือนกัน มีถูกบ้างไหมคะ
มีครับ
ถูกตั้งแต่แรกเลย
ไม่ไม่ ยสิ
อ่ะห้ามลงห้ามลงนะ
แรงมาก
มี
ชื่อคนไทยเดียวหรือใช่เลย
มี
เออ
มีครับคือ
แต่ว่าอันนั้นคือแค่ ยังมีอีกเยอะแยะที่
คือ spoil ไปสามรอบละมั้งครับนั่นน่ะมีคนเดาถูกหมดแล้วสามรอบเลย อยู่ในหนึ่งในนั้นแหละครับสักสักท่านหนึ่งที่เป็น guest ครับ
เออ
จีบยากไหมคะจีบเด็กจีบเด็กยาก
จีบยาก ยากยากครับเพราะว่ายากเลยเพราะว่าช่วงเนี้ยเหมือนแบบว่าเขาก็ มีงานคอนเสิร์ตเยอะมีงานเพลงเยอะ
ใช่ซึ่งวันนี้คอนเสิร์ตก็เยอะมาก
จริงๆแล้ว
เพราะเขาก็ต้องมีคอนเสิร์ตของเขาเองด้วยเนาะ
อืมใช่ใช่เอาเฮ้ย เดี๋ยว
นี่มาแนวนี้เลยหนูมาเนี่ยเบอร์นี่แหละ
อ๋อแบบนี้เหรอ
เอาตะล่องมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ไม่เดี๋ยวทุกคนก็จะได้รู้วันนี้แล้วไงเดี๋ยวไม่ตื่นเต้น
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ตื่นเต้นให้
เออ
ไม่ตื่นเต้นเลย
เออพี่ตื่นเต้นเลย
แต่รับรองว่าสนุกแน่นอนเพราะว่า Crazy in Love เรามีหลาย part ครับผมแล้วก็แขกรับเชิญเราจะอยู่ใน part ไหนก็มาลุ้นกันว่าอยู่ใน part ไหน
อ่า
ใช่แต่ว่า
แต่เราสองคนอยู่ในทุก part แน่นอน
อ่า
ฮะ
อืม
อ่ะความ
แล้วแล้วแล้วเราลูกล่ะคะ ลูกมา part
ลูก
ลูก
ไหน
โอ้ยวันนี้ม
คุณลูกฮะ
ลูกมา part
า
ใช
ไหน่
คุณลูกมา
เจอยังคะเจอยัง
เจอยัง
เจอแล้วครับ
เออ
คลอดแล้วคลอดแล้ว
อยาก
เป็นยังไงบ้างซนไหมคะ
จะ
ซนสมชื่อไหมคะ
อยากอยากไปอยู่ข้างในนั้นแทน
ฮะ
ไม่เอาไม่ไม่เฮียอยู่ข้างในไม่น่ารักเท่าน้อง
ก็จริงก็ถูกครับ
อ่าซนแค่ไหนคะบอกนิยามสิ
ซนตั้งแต่สติกเกอร์แล้วฮะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
อ่า
ชอบล้อเลียน daddy กับปะปี
อืมอ่ะ
เออ
เรียกเรียกเรียกน้อง
ไม่พามาเออไม่พามาหน่อย
อันนี้ปะปีนะอันนี้ปะปีนี่
น้องเรียกไง
daddy
เฮ้ย
ตอนนี้ยังยังงงอยู่เลยใครปะปีใครไหน หนูเป็นอะไรนะ
หนูอยากเป็นอะไรคะ
หรือเราเป็นแบบนี้
ปะปี นี่ daddy
อ๋อเฮียเป็น daddy เหรอหนูเป็นปะปีเหรอโอ้ย
แล้วหนูอยาก daddy หรือปะปี
อ่ะเราตกลงกันตรงนี้ก็ได้
อ่ะเราลองตกลงกันตรงนี้เลยอ่ะเรารอได้
พี่รอพี่รอ
daddy มัน daddy มันจะมีความ soft มากกว่าสวยกว่า
อ่า
แต่ช่วงนี้หนูหล่อก็เป็น
เออ
อ๋อเขาเป็นเฮียนิว
วันนี้งงมาก
daddy
แฟนคลับเดินมาชมหล่อจัง
เออ
อีกเซตหนึ่งมาสวยจังอีกเซตหนึ่งมาน่ารักมา
ไม่ แล้ว
ก
แล้ว
อ๋อ
สุดท้าย
อ๋อจะบอกว่านี่ทำเล็บมาใหม่ครับ แล้วก็ผมมาอวดอวดเล็บใช่ไหม
โอ้แล้วมาใหม่
สมมุติว่าเฮียเป็นหนู เฮียอวดเล็บอวดเล็บหนูหนูเป็นนะครับ
นี่เล็บสวยไหม
เล็บสวยมาก
ยังไม่ทันมองเล็บเลย มองหน้าตลอด
เล็บสวยมาก
เล็บสวยมากมองหน้าก่อน
งงอ่ะงง
ก็คือทำเล็บมาสำหรับวันนี้โดยเฉพาะ
ใช่ครับคือผมมาทำเล็บปีละครั้งเลยก็ว่าได้ครับ
อ่า
เพราะว่าคอนคู่สองปีที่แล้วก็ทำครั้งหนึ่ง
อืม
คอนเสิร์ตเดี่ยวปีที่แล้วก็ทำครับปีนี้ก็เนี่ยแหละทำครั้งแรกในปีนี้สำหรับคอนเสิร์ตนี้ เป็นสีแดงๆ
เป็นโอกาสพิเศษในการ
ใช่ครับ ปกติไม่ได้ทำ
แล้วเลือกยังไงคะให้เป็นแบบสีนี้
อ๋อก็เป็น Crazy Love เลยครับสีแดง
อารมณ์
อารมณ์ไหมอารมณ์
นี่
ตอนนี้ใส่ได้
เอ่อ อ่ะด้วยความคอนเซ็ปต์เนาะมัน
มันมา
Crazy in Love ถ้าให้นิยามความ
ครับ
crazy ของคอนเสิร์ตนี้อยู่ที่ไหนคะ
โอ้โหนิยามยากมากเลยอะเพราะว่าผมว่าแต่ละ part มัน มันมีหลายความรู้สึก คือ spoil ได้ไหมอ่ะ
อืม เราไปเลย แต่เขาก็เห็นแล้ว
ไม่มีอะไรจะเหลือแล้ว
เขาก็เห็นแล้วอีกไม่กี่ชั่วโมง
ก็ในบาง part อ่ะคิดว่าเอ้าจบคอนแล้วเหรอ
อ่าแต่ยังไม่จบ
ยังไม่จบ
คือมันใหญ่มันยิ่งใหญ่
มันยิ่งใหญ่
มันสวยมันสวยงามมันยิ่งใหญ่
ถ้าใครได้เข้าดู เอ่อเวทีแล้วเวทีครั้งนี้จอสะใจมากแล้วก็จอด้านข้างสะใจมากแล้วคือแบบว่าเรายกระดับคนดูแบบดูฟินมากผมลองนั่งดูทุกมุมแล้ววันที่ run through มันคือระดับสายตาของเราอ่ะ คือไม่บังใครแน่นอนอ่ะ
อ๋อยก ยกพื้นที่นั่งของแฟนๆขึ้นมาของคนดูขึ้นมาระดับเกือบเท่า
เออ ยกพื้นใช่ไหม
stage เลย
เออ
คือเดินไปปุ๊บอ่ะ
ใช่
ขึ้น stage ได้เลย
นี่อยู่นี่เลยเดินขึ้น
คือฟินอ่ะ
คือกระโดดข้ามมาได้เลย
ดูระดับสายตา ดีฮะดี
กระโดดมาได้
แปล
คนดูจะได้สนุก
เลย
เสร็จได้เลย
ได้อรรถรสด้วย
แปลว่าเวที production ก็คือจัดเต็มมากตอนที่เห็นพอเข้า hall แล้วแบบเห็น production เต็มๆรู้สึกไงคะ
อืม
บรรยายให้ฟัง
ตอนผมเข้ามาครั้งแรกรู้สึกว่าโอ้โหเป็นคนชอบดูจอไงแล้วจอใหญ่มันสะใจแล้วมันอินอ่ะเวลาแบบว่ามี visual หรือว่าการแบบโอบีหน้าเราอย่างเงี้ย เราคิดว่าถ้าเขาซูมหน้าเราเต็มเฟรมมากเลยนะ เราหน้า chubby มาก
อืม
แต่ก็ต้องดูมุมกล้องเขาอีกทีนะ
อืมนุนิวอะค่ะตอนที่เห็น production
ใหญ่ครับยิ่งใหญ่คือมันมีเยอะมันมีหลายอย่างมากบางอย่างคือราคาสูงมากแต่ว่าใช้แค่ครั้งเดียวอย่างเงี้ยครับเพื่อภาพที่สวยงามมากๆก็ต้อง ยอมเสียครับใช่ค่ายดูมันดิก็
อืม
จัดเต็มให้เหมือนเดิมเหมือนทุกครั้งครับ
อืมเมื่อกี้แฟนๆเต็มเลยค่ะได้ไปเห็นหรือยังคะหรือว่าเห็นข้างใน
เมื่อกี้เห็นส่วนหนึ่งนะครับเมื่อกี้เราทำ benefit มา ฮะทุกคนแบบว่าแต่งแบบเหมือนงานตรุษจีน
อืม
เพราะ
สีแดง
สีแดงทั้งหมดเลย แล้วบางแล้วบางคนก็คือแบบแต่งมาเหมือนแบบโอเคเป็นขึ้นเป็นแดนเซอร์หนูไหม
สี
คือแต่งเต็มมากเพื่อมาถ่ายรูป
แต่งเต็มมาก
ตั้งใจมาก
เราก็เลยแบบว่าใส่เต็มเหมือนกัน
อืม ใช
ใส่ชุดที่
อืม
่
ถ่าย วี ที อาร์ เพื่อถ่ายกับเขา
เมื่อกี้นุนิวยังไม่ได้บอกความ crazy
อื
crazy ของ
ม Crazy ขนาดไหนหรอครับ
อืม
คือ ถ้าดูจากชื่อคอนเสิร์ตนะ Crazy in Love ครับทุกคนอาจจะคิดว่ามันอาจจะมีแต่แบบความโอ๊ยเราจะต้องรักกันตลอดเวลาเราจะต้องแบบ ถูไถหรือว่า
นู่นไงเดี๋ยว
กวาดบ้านถู
มันแบบ
พี่พี่ตาม
บ้าน
คือมันมันเล่าร้อน
ไม่ทัน
กวาดบ้านถูบ้าน
อ่ะ ใช่แต่มันไม่ได้มีแค่แบบนั้นมันจะมีพาอาจจะมีความรักแบบอื่นๆด้วย
เออ
เออ
ยังไงซิยังไงคะ
อืม ก็ อาจจะมีความ
คืออ่า
toxic
toxic
ใช่อะไรแบบนี้มันอาจจะ
มีความหึงหวง
อืม
ก็ปกติไม่ห่วง
มันจะมีความยั่ว
มีความยั่ว
บ้าง
เออปกติไม่ยั่ว
ก็
ไม่ไม่รู้ถาม
ปกติหนูก็ไม่ยั่วนะครับ
ไม่ยั่วไม่เก่ง
เวลาเขาขึ้น stage ทีไรยั่วตลอด
มันเป็น
ยั่วเก่ง
มันเป็นการแสดง
อ่าก็คือครั้งนี้ก็คือแบบจัดเต็มทุกอย่าง
อ่า ใช่ครับอยากบอก ผู้ใหญ่ทุกท่านแล้วก็ ลูกค้าทุกท่านที่เห็นนุนิวในวันนี้นะครับ ว่านั่นไม่ใช่นุนิวตัวจริง
ก็ออกตัวเลยเหรอ
ออกตัวก่อนเลยครับ เดี๋ยวลูกค้าติดตา ไม่ใช่ตัวจริงครับ
อ่ะแล้วบนเวทีเป็นใครอะคะ
บนตัวบนเวที
ไม่ใช่นุนิวแล้วเป็นใครอะคะ
ก็หนูนิวแหละฮะ
เป็นนุนิวนี่แหละครับแต่เป็นนุนิว
ไม่เราอยากอยากโชว์ performance
ร่างเวอร์ชั่นขึ้นคอนเสิร์ต
อ่า
ไงอ่า ใช่
ใช่เป็นอีกร่างหนึ่งครับ
พอสองปีผ่านมาจากแบบคอนแรกมาตอนนี้พอเป็นความ crazy แล้วค่ะพี่ซีเขา crazy แบบ in love มากแค่ไหนคะนิว
ช่วงแรกก็เยอะฮะช่วงนี้ก็ลดลง
ทำไมทำไมถึงลดทำไมถึงลด
อ้าว
มันเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้ว เพราะเรารู้รู้จักแบบหมดไส้หมดพุงเกือบหมดไส้หมดพุงแล้ว
crazy ไหมคะเขายัง crazy อยู่ไหม
ก็มีบ้างครับ
ก็มีบ้าง
มีก็ยังมีบ้าง
ซึ่งตอนนี้ crazy มากรู้สึกกดดันมาก
เรื่องปกติใคร crazy
ในเรื่อง
ตอบ แล้วแต่เลย
ปกติ
Crazy in love ไง crazy in love
Crazy in Love
อ่าเขาบอก crazy love ใคร crazy love มากกว่ากัน
อืมใน part Crazy in Love มันก็มีหลาย part นะ แต่ส่วนใหญ่ผมรู้สึกว่าผมน่าจะ Crazy มากกว่า แบบออกมาแต่หนูอาจจะ Crazy อยู่ภายใน
อ่าแสดงออกมากกว่า
ใช่
นะคะ
พอๆกัน
อืมสู้อ่ะ
ค่ะ
อารมณ์ร้อนเงี้ยเหมือนอยากตบเฮียเงี้ย
แรงมาก
เลยเหรอ
มันมีท่าจะตบกันด้วยฮะ จริงๆแล้วตอนเต้นอ่ะแบบจะตบกันเหรอ
จะโต
อะไรเงี้ย
อ่ามีมีหลายรสชาติไม่ใช่แบบว่าฟินอย่างเดียว
ใช่ครับอืม
ใช่เราจะฟินไปในทุก
เออ
part เผลอๆพี่ๆถ้าอยู่ดูอะไรเงี้ยจนจบอ่ะอาจจะร้องไห้ขึ้นมาก็ได้
นะมีภาพมีมีซีนมี part
เพราะอิน เพราะอินไปกับเสียงเพลง
มี part ซึ้งด้วย
แต่เมื่อวานตอนผมรันบางเพลงผมจะร้อง
มอง
จะร้องไห้อยู่เหมือนกัน
หนูบอกว่าคนนี้ไม่ร้องไห้ไม่ร้องไม่ร้องแน่
อืม
เมื่อกี้มองร้องเพลงแบบอันทุ ไปละตาหนูอินละแต่เพลงมันเพลงมัน
อินเพลงมันอินครับ
มันอินอะไรเงี้ย
แล้วความแบบผาดโผนอะไรพวกเนี้ยค่ะจากครั้งที่แล้วที่แบบโอ้โหห้อยสลิงลงมางู้นนี้ครั้งนี้จะยังไงให้มันยิ่งกว่า
มีผ่านโผนเหมือนกันครับ อยากให้ทุกคนดูรอดูซีนเปิดตัวมาก
อ่า
อันนี้บอกไว้เท่านี้เลยครับ
เราไปพลาดกันงั้น
ซีนเปิดตัวยิ่งใหญ่อลังการมาก แต่ว่ายังไม่บอกว่าเป็นยังไงครับ
แต่ไม่ใช่ฮอใช่ไหมคะไม่ใช่แบบว่านั่งฮอมาเหมือนครั้งที่แล้วครั้งนี้มันต้องใหญ่
เคยใช้แล้วเคยใช้
พอเรา
กว่านี้
แล้วเราไม่ใช้ซ้ำ
เคยใช้ไปแล้วเราใช้ซ้ำไม่ได้
เออมันจะอะไรยิ่งกว่านั้น
อ่ะเพราะฉะนั้นก็คือต้องให้แฟนๆรีบเข้ามอนะคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ยังมีสามารถใครที่ไม่ได้มาดูหน้าก็มี
อ่า
live streaming ด้วยนะสามารถดูได้เพราะว่า ดูอยู่ที่บ้านอาจจะเห็นในมุมมองใหม่ๆที่ชัดกว่าก็ได้ ไม่ใช่ก็ได้เห็นชัดกว่าแน่นอน เพราะว่าโดรนเขาบินตลอดไง
อ่
อ๋อ
เออ
อ่าเห็นหลายมุมหลายมุม
า
อ่า
แต่เมื่อกี้
ใช่
เมื่อกี้เมื่อกี้มีเล็บแล้วเห็น
รอยสัก
เกียร์รอยสักเอาสักหน่อยละกัน
รอยสักเออ
อ๋อรอยสักผมผมรู้สึกว่าทุกครั้งที่ผมมีเขาแล้วผมชอบ
ยังไง
จริงๆจริงๆจริงๆบอกเขาว่าเอาไปสู้กับเกส
ส่วนเกสเพราะว่าเกสก็สักเหมือนกัน
จะไม่เชื่อว่า
ใส่ชื่อ
ที่คนบอกว่าตัก
เราเอ่ยชื่อเลยนะไม่อยากจบ
ในข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อ๋อไม่ได้สัก
เออดูอยู่
อ่าเป็น tattoo tattoo
มันคือแทททูนะทุกคนอย่าเข้าใจผิด
อ๋อใช่ใช่ไม่ได้สัก
ทำไมมีที่แขนด้วยอ่ะ
มันไม่ได้มีแค่นี้ด้วยสิครับ
ว้าว
เราสบายไงเออ
พี่ถอดเสื้อค่ะ
ก็นิดนึงคือบางทีเราเราเราเป็นคนที่เกียจใส่เครื่องประดับ เราก็เลย ใช้แทททูในการประดับ
อ่
เออเขาประดับ
มันก็เลยดูเต็มขึ้นกับ
า
การ styling ชุด
มันทำให้ดูเซ็กซี่ขึ้นเลยค่ะ
แต่ในสิ่งที่เหนื่อยที่สุดในการติดแทททูคือ ผมมาถึงเช้าประมาณสองชั่วโมงเพื่อทำสิ่งนี้
อ๋อ
แล้วผมอะ
ใช้เวลา สลับง่วง
สลับ
อืม
ตื่นเช้าตื่นเช้า
โชว์หน่อยได้ไหมคะ
แต่บนเวทีจะเห็นเต็มๆไหมครับ
มีส่วนไหน
อาจจะเห็นลางๆ
ส่วนส่วนที่เราเรายังไม่เห็นตอนนี้อ่ะ
ส่วนส่วนที่แทททูที่ตอนนี้เรายังไม่เห็นมีไหมคะ
เออ
ส่วนที่ยังไม่เห็นมา
มีเยอะเลยครับ
อ๋อ
แต่ดูเห็นแล้วใช่ไหมคะ
ไม่เยอะเท่าไหร่
แต่ดูเห็นแล้วใช่ไหมคะลูก
ไม่หนูไปไปเห็นได้ไง
ดูเห็นแล้วใช่ไหมคะ
อ้าว
อ๋อผม ผมเดินล่อนเองหมดเลย
อ๋อ
เดินล่อนถอดเสื้อหมด
เดินห่อเสื้ออยู่ข้างบนเลยใช่ครับเห็น
โอ้
มันต้องรอให้แห้งบ้างเติมนู่นนี่บ้างอะไรเงี้ย
มีเยอะเลยครับ
ตอนนี้ลอกหมดแล้วมั้งเนี่ย
อ๋อ
แล้ว
ช่วยดู
เดี๋ยว
โอ้ยโอ้ย
ไม่ใช่
อะไรนะจะมาช่วยดูเหรอ
ไม่ไม่เกี่ยว
เสียงในหัวเสียงในหัว
เฮ้ย มีการแพ้เสียงในหัวกันขึ้นมีการแพ้เสียงในหัว
จะไปช่วยดู
อ่ะ
แล้วหนูมีไหมคะหนูมีแทททูด้วยไหมคะ
ไม่มีครับ
หรือว่าซ่อนอยู่
ไม่มี
โอ้ยท่านหนู
แล้วหนูใส่สร้อยข้อมือแทน
อ่า
เออ
อันนี้ตอนคนไม่ได้ใส่ด้วยครับ อ่ะเราใส่เราใส่มาแค่ตอนนี้
อ๋อ
อ่า
แต่จะบอกว่าเฮียคือไม่ได้มีแค่แทททู
ค่ะ สีผม
ยังไม่ได้พูดถึงสีผมเฮียเลย
มีคนมีการถามว่าผมแบบว่าใช้แว็กซ์หรอหรือว่าสเปรย์ซึ่งก็ไม่ฮะย้อมเลยครั้งนี้
อ่าวันนี้เอาจริง
จริง
ใช่สีวันแรกสวยอยู่ วันที่สองเริ่มเฟดวันนี้เริ่มเหลือเหลือสีฟอกเข้ามาแล้ว นะซึ่งเพิ่งเข้าใจในการดูแลผม
วันนั้นพี่เจอ วันนั้นก็เจอคือยังดำอยู่เลยนะพี่สี
จริงๆจุดเราคือย้อมสีขาวขาวแบบมันนวลอะไรเงี้ย
อ่า ค่ะ
เออ
เฟดแล้วเฟดไวเฟดไว
เฟดแล้ว เฟดไวมากเข้าใจแล้ว
วันนี้วันนี้ที่เจอคือใส่วิกใช่ไหมคะที่สีดำ
ไม่ใช่สิเขาเพิ่งย้อมครับคุณจ
ที่งานอีเวนต์
ผมจริง
แซวแซวแซว
โดนต่อย
แต่ดีฮะเพราะว่าผม
ำตั้งเดียวจำพี่งง
ผมแบบโหจำได้ผมย้อมผมตอน เกือบสิบปีที่แล้วอ่ะ
อืม
นอกนั้นเป็นแว็กซ์ไงแว็กซ์สเปรย์
อ่า
อืม
เออก็สนุกดีเหมือนกันตื่นเต้นดี
อ่ะให้ฝากแฟนๆหน่อยค่ะคนที่แบบอาจจะไม่ได้มาชมวันนี้ ที่สถานที่จริง
ครับผม
โอ
เออ
ให้
และ
้
ฟัง
ส่วนคนที่จะมาดูได้ถือบัตรไว้แน่นๆเนี่ย
เออเลยว่า
ใครที่ไม่ได้มาดูวันนี้นะคะบอกเลยว่าพลาดมากน่าเสียดายมากเลยครับแต่ว่าไม่เป็นไรใครที่
อืม
อาจจะไม่สะดวกยังมีบัตรแบบ live streaming อยู่นะครับ ก็คืออยากจะบอกว่า live streaming สวย เสียงชัด เอฟเฟกต์ยิ่งใหญ่เหมือน อาจจะไม่เท่ามาดูที่ฮอลล์จริง ๆ นะครับ แต่ว่าคุณภาพดีมากๆแน่นอน ใช่แล้วก็สำหรับใครที่มาดูวันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมกับเฮียด้วย เพราะว่าครั้งนี้ก็ทำทำเต็มที่มากๆเลยนะครับ
ใช่
สุดพยายามใส่ให้สุดในทุกๆทางที่ตัวเองจะสามารถทำได้แล้วนะครับใช่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย วันนี้อยากให้ทุกคนมี react กับพวกเราด้วย เพลงไหนที่ลองได้ เพลงไหนที่ชอบกรี๊ดออกมาเลย ไม่ต้องเก็บเอาไว้นะครับกรี๊ดให้ฮอแตกไปเลย
ใช่สนุกเต็มที่ สนุกในทุกอารมณ์ อยากหัวเราะหัวเราะอยากล้มก็ล้ม อยากหลับตาอยากร้องไห้
ใครจะอยากลง
นะ
ใครจะอยากลง
ก็เห็นแล้วจะล้มอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่ะขอหนึ่งประโยคค่ะสำหรับคอนเสิร์ตนี้ เอาเด็ดที่สุดเลยนะ
ประโยคแซ่บ
หนึ่งประโยค
โอ้โห
ส
อ่ะเราให้กำลังใจก็ได้นะ
สามคำก็ได้หรือแบบ
สามคำหรอ
ได้หมดนะ
ผมชอบผมชอบสิ่งนี้
ๆขอสักหนึ่งคำค่ะ
มัน ถือว่าเป็น spoil ด้วย มันจะมีคำนี้
อุ
มันน่าจะมันน่าจะจุกเนาะ
อ๋อ อุ
โอ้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 
อันนี้ครึ่งคำ
อุอืม
ครึ่งคำ
มันคือคำแล้ว
อันนี้มา
อ่ะประหยัด
มางั้นก็เอาสองอุ๊บอุ๊บอุ๊บ
สามคำไม่ใช่เหรอ
อ้าวโดนต่อยแน่แน่
สามคำแล้ว ซึ่งสิ่งนี้ก็ใหม่สำหรับเราสองคนเหมือนกันเดี๋ยวเราดูว่ามันคืออะไร
เออ อ่ะยังไงลูก
อืม ของผมเหรอ เปรี้ยว
เออ
อาบน้ำมานะ
ไม่อาบด้วยแหละประเด็น เปรี้ยวแล้วก็ อืม เปรี้ยวระเบิด
เออ
คือคนดูต้องหลบระเบิด
เอ
ไม่มีระเบิด
อเดี๋ยวเรารอดูกันว่าจะเปรี้ยวระเบิดหรืออะไรนะอะไรนะพี่ตีอะไรนะ
ฮะ
แล้วเราพูดพร้อมกันค่ะ
อุ
ของแต่ละคนเลยค่ะ
โอเค
หนึ่งสองสามเปรี้ยวระเบิดอ่ะ
หนึ่งสองสาม เอาใครก่อน
ก็พูดพร้อมกันเลย
พร้อมกัน
พร้อมกันเลยพร้อมกันเลยสู้กันมา
พร้อมกันเลย สู้กันสองสามเปรี้ยวระเบิด
หนึ่งสอง คนอื่นคนเขาจะได้ยินว่าอะไร
ทำทำไมเนี่ยเพื่อ
โอเค
ทำเพื่อ
อ่าโอเคค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับครับ
แล้ว
เจอกันในคอนเสิร์ต
งงว่าทำเพื่อเออทำเพื่อ
เออ อ่ะเจอกันในคอนเสิร์ต insert นะคะลูก
ครับพี่เสิร์ครับผม
พี่ซีดูดีขอกล้องนี้ก่อนนะคะหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ
รบกวนตรงกลางอันนี้ค่ะหนึ่งสองสาม
เอาไปนี้ เอาพี่โอ๊ต
อ่าวิดีโอ
ต้องมีไฟนะลูก
ตอนนี้ต่อนะ
ดูใน